สวัสดีครับผมแชมป์iTOOLMARTครับ
สวัสดีครับ ผมเติ้ลiTOOLMARTนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับ
วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องคีมกัน
คีมทาหน้าคีมทามือหรือเปล่า
ไม่ใช่คีมที่เป็นเครื่องมือช่างอะที่เขาใช้สำหรับการตัดจับอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเป็นอุปกรณ์ช่างนั่นเอง่
ใช
ครับผม
แล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าคีมที่คุณใช้อยู่เนี่ยเรียกว่าอะไร
อืมแล้วก็รวมถึงว่ามันใช้ทำอะไรด้วย
ใช่ เพราะวันนี้ผมจะมาพูดถึง9คีมที่ทุกบ้านต้องมีไว้อย่างน้อย1ตัว
ครับ
ใช่ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ก่อนเราจะไปดูคีม9ประเภทว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาให้คุณรู้จักประวัติของคีมคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าคีมเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร มาครับเราจะมาเล่าประวัติของคีมกันนะครับความเป็นมาของคีมมีที่มาที่ไปไม่แน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่เรียบง่ายและมีประวัติการใช้งานในหลายอารยธรรมทั่วโลกนะครับแต่มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะครับคุณแชมป์
ครับผม
คีมถูกพัฒนามาจากแหนบ
แหนบที่แบบใช้คีบเวลาตีเหล็กใช่ป่ะอ๋อ
ใช่ที่เมื่อก่อนเขาใช้ตีเหล็กในยุคสำริดนะฮะโดยพบกันที่แถบยุโรปกลางแล้วก็แถบตะวันออกกลางนะครับ
อืมครับ
และหนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันถึงความเก่าแก่ในการใช้งานของคีมคือมาจากเทพเจ้านะรู้ไหม
ยังไงครับในรูปวาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เป็นภาพของเทพเจ้ากรีกชื่อว่าเฮเฟสตัส
อ่าคนนี้ผมรู้จัก
ใช่เป็นเทพเจ้าแห่งช่างตีเหล็กและไฟนะครับในโรงตีดาบของเขาเนี่ยในยุคกรีกโบราณเลยก็ว่าได้
อืมย้อนไปไกลเหมือนกันนะครับ
โดยการออกแบบพื้นฐานของคีมมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแต่ก็ยังคงรูปแบบเดิมเอาไว้ที่มีหัวกรรไกรแล้วก็มือจับในการตัด
อืมก็คือรูปแบบเนี้ยตั้งแต่สมัยย้อนไปไกลตั้งแต่สมัยกรีกเลยไม่เปลี่ยนเลย
ใช่จนมาถึงปัจจุบันนะและตัววัสดุจะประกอบด้วยโลหะผสมเหล็กและต่อมาในปัจจุบันมีการผสมผสานอื่นๆเช่นพวกโครเมียมวานาเดียมแล้วก็ไวเบเนียมด้วย
เออเดี๋ยวนะครับไวเบรเนียมนี่มันในอเวนเจอร์หรือเปล่า
โทษทีอินไปหน่อยนะ
อ๋อโอเคครับ
อันนะครับไอ้พวกนี้คือเพิ่มความแข็งแกร่งและป้องกันการสึกหรอของคีมเมื่อใช้งานไปนานๆนะครับทำให้มีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้นนั่นเองครับ
ครับผม ครับแล้วก็ในส่วนของชนิดหรือว่าประเภทของคีมเนี่ยที่พี่เติ้ลเกริ่นไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
มาตัวแรกเลย คีมตัดข้างหรือคีมปากจระเข้ถ้าพูดอย่างนี้คงต้องอ๋อแน่นอน
โอเคครับปากจระเข้
ใช่เป็นเครื่องมือช่างที่รวมฟังก์ชันของคีมไว้ในตัวเดียว
ยังไงครับผมรวม
ปากของคีมเนี่ยมีคมนะมันสามารถตัดได้ตัดข้างไม่ได้ตัดตรงปลายนะตัดข้างๆ
อ่าก็คือมีคมตัดและมีที่จับด้วย
จับ ใช่สามารถใช้จับชิ้นงานได้อยู่ภายในตัวเดียวเลยจับด้วยจับปุ๊บตัดปั๊บนะประมาณนี้นี่คือคีมปากจระเข้นั่นเอง
อืม ฮะ
มาตัวต่อไป
ครับ
คีมปากจิ้งจกหรือคีมปากแหลม
ทำไมมันมีแต่ชื่อสัตว์ครับเนี่ย
มันจำง่ายเดี๋ยวทำไมถึงงงใช่ไหมว่าทำไมมันถึงเรียกว่าปากจิ้งจก
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นเนี่ยมันเหมาะสำหรับงานจับโลหะแบนโลหะแบนพวกแบนแบนเลยโลหะที่แบนๆใช่
อ่า ครับ
แล้วก็พวกสายไฟ
จับโลหะแบนที่เป็นแผ่น
ใช่ที่เป็นแผ่นโลหะ
แล้วก็สายไฟ
ใช่ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าคีมปากจิ้งจกใช่ไหม
ครับ
ปากคีมเนี่ยมีลักษณะเรียวแหลมเหมือนยัง
อืม
นึกภาพจิ้งจกไว้แล้วก็มีขนาดเล็ก
<laughs> ก็จะเรียวเล็กไปเรื่อยๆจ่นถึงปลาย
ใช ใช่ มันถึงเหมาะกับงานในที่แคบ
อ่า
ที่เราสามารถสอดปากคีมเล็กเข้าไปแล้วก็ดึง สิ่งของหรือวัสดุอะไรก็ได้ในนั้นออกมา
อืม
ใช่เหมาะกับงานที่แคบงานไฟฟ้า
ก็คือพวกงานไฟฟ้าอ่า
ใช่ทำนองนั้น มาตัวต่อไปคีมปากกลม
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้น
ไม่มีชื่อสัตว์ไม่มีชื่อสัตว์เรียกว่าคีมปากกลมเลย
โอเค อ่า
ลักษณะเนี่ยด้านนอกจะกลมๆ
ฮะ
แต่ด้านในเนี่ยจะมีการเจียระไนลักษณะให้มันแบน
จะเจียให้มันแบน
ใช่แบนทั้งสองข้างนะบนล่างเลย
ก็คือส่วนที่เป็นปากคีบ
ใช่เพราะมันใช้ในงานพวกงานดัด
อืม อ่า
นะงานดัดงานที่เป็นรูห่วง
อ่า
ดัดห่วงอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
ใช่ถึงต้องมีการเจียระไนแบนลักพังนอกกบเพื่อลักษณะการใช้งานพวกงานอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้จะเห็นช่างช่อม
ช่างซ่อมพวกงานอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ
ใช่ช่างซ่อมไม่ใช่ช่างช่อม
เออช่างช่อมอ่ะ
นั่นแหละครับนี่คือคีมปากกลมต่อไปนะครับเป็นคีมตัดหรือเรียกกันว่าคีมปากนกแก้ว
<laughs> ชื่อสัตว์มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วสัตว์มาอีกแล้ว เป็นเครื่องมือที่ตัดโดยเฉพาะ ตาม
จับจับไม่ได้
จับก็ได้แต่ตัดดีกว่าตามชื่อเลย
ครับ
ปากคีมมีลักษณะคล้ายกับปากนกแก้ว
อืม
ใช่ส่วนปลายของปากมีลักษณะเป็นคมตัดโดยหันขวางกับด้านคมของด้ามจับทำให้ลักษณะเหมือน
อ่า
นกแก้ว
มันจะงุ้มมาแบบแนวขวาง
ใช่มันจะงุ้มมาใช้สำหรับตัดเหล็กพวกเหล็กเส้นลวด
ตัดได้หมดเลย
ย้ำนะ ห้ามจับตัดอย่างเดียวตามชื่อเลย
ห้ามจับ <laughs> โอเคครับ
ตัดอย่างเดียว มาต่อไปเป็นคีมบล็อก
ล็อกหรือเปล่าครับ
ล็อกโอเคพอดีโทษทีอินไปหน่อย
<laughs> โอ้โห
ใช้สำหรับจับน็อตหรือชิ้นงาน
ฮะจับ
เพื่อป้องกันน็อตไม่ให้มันหมุนเราล็อกมันให้มันอยู่นิ่ง
อืม
ใช่สามารถปรับขยายให้กว้างและก็ล็อกมันให้แน่น
ปรับเข้าออกได้ตาม
ใช่
ขนาดของน็อต
ใช่
อ่า
เพราะปลายของตัวคีมล็อกเนี่ยจะมีสกรูเอาไว้ปรับ
ปรับความแน่นของมันใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ก็มีหลายรูปแบบนะมีทั้งแบบปากธรรมดาปากแหลมอะไรอย่างนี้ให้เหมาะกับการใช้งาน
อืม เช่นอะไรบ้างครับการใช้งาน
ก็แบบงานเชื่อมงานจับบีบชิ้นงานงานที่แน่นมาก แล้วก็แบบบีบท่อน้ำแอร์อาจจะเคยเห็นเวลาช่างแอร์มาทำงานที่บ้าน
อืม อืม ครับก็คือจับท่อน้ำก็ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
ครับผม
นี่คือคีมล็อก มาถึงตัวต่อไปนะครับคีมปอกสายไฟ
คีมปอกสายไฟ
ใช่
ครับผม
เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานเกี่ยวกับพวกสายไฟเนี่ยง่าย ง่ายขึ้น
อืม
ถ้ามีคีมตัวนี้ไม่ต้องเอามีดมาปอกนะ
<laughs> ก็ผมเห็นแถวบ้านผมว่าช่างไฟเขาก็ใช้คัตเตอร์
มันผิดเลย ออกแบบมาเพื่อปอกฉนวนไฟฟ้าที่หุ้มลวดทองแดงอยู่โดยจะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นฉนวนพลาสติกออกโดยไม่ตัดที่เส้นทองแดงที่มันอยู่ตรงสายไฟอ่ะไม่ขาด
นะ อืมก็คือปอกเอาเฉพาะฉนวน
ใช่เอาออกมาใช้สำหรับการตัดสายไฟใช้การย้ำหางปลาให้ยึดติดกับพวกสายไฟได้ง่ายเพื่อความสะดวกในการใช้งานออกแบบมาโดยเฉพาะ
หุ้มออก อืม สำหรับช่างไฟเลย
ใช่ช่างไฟต้องมีคีมปอกสายไฟนั่นเอง
ครับผม
มาครับมาพูดถึงตัวต่อไปคือคีมคอม้านะ
มาเป็นสัตว์อีกแล้ว
ใช่ลักษณะของปากคีมเนี่ยจะเป็นเหล็กโค้งงอทำให้ดูเหมือนช่วงลำคอของม้ากับม้าน้ำอ่ะพอนึกภาพออกใช่ไหม
นึกออกครับ
ใช่เป็นเครื่องมือช่างที่ใช้จับยึดวัตถุพื้นผิวที่ไม่มีความสม่ำเสมอ
อ่าอย่างเช่นอะไรครับผม
พวกแบบโค้งงออะไรต่างๆแบบพวกงานประปานี่แหละ
อ่าจับท่อหรือเปล่า
จุดประสงค์ของมัน ใช่พวกข้อต่อวาล์วน้ำแบบเวลาเปลี่ยนก๊อกน้ำยังไงเนี่ยอะไรพวกนี้ก็ใช้คีมคอม้าได้
ฮะ
แล้วก็สามารถหมุนน็อตสลักเกลียวดัดโลหะได้นะดัดให้มันงอๆดัดให้ตรงอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือจับเหมือนมันก็จะไปเหมือนกับพวกคีมจับต่างๆฮะ
ใช่ ใช่มันก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่ที่หลักๆเขามักใช้ในงานประปา
อืม
นั่นเอง
โอเคครับ
ตัวต่อไปนะครับเป็นคีมถ่างแหวนนะ
โอเคครับคีมทางแหวน
ใช่เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับติดตั้งและถอดแหวนล็อกในลูกสูบ
อืมอย่างเช่นอะไรอะครับ
อย่างเดี๋ยวจะยกตัวอย่างคือรถยนต์
อืมครับผม
พวกแหวนล็อกในรถยนต์มอเตอร์ไซค์จะอยู่ที่ลูกสูบใช่ไหม
ฮะ
พวกระบบเบรกเพลาคีมถ่างแหวนเนี่ย จึงมีหลากหลายขนาดรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าต้องการจัดการกับส่วนไหน
อืมก็จะแบ่งได้อีก
ใช่ให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละประเภทละกัน
ฮะ ฮะ
ครับผม ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับคือคีมย้ำหางปลา
หางปลาสัตว์ส่งท้ายอีกแล้วครับ
ทุกส่วนนี่คือคีมเอ็กซ์
<laughs> ใช่
นะฮะคีมย้ำหางปลาเนี่ยลักษณะของปากคีมจะเป็นร่องมีหลายองศาส่วนใหญ่แล้วจะมีมีดตัดอยู่ในตัวเพื่อรองรับขนาดหางปลาที่จะใช้ยึดเข้ากับสายไฟนั่นเอง
หางปลาเนี่ยที่เป็นตัวไว้เชื่อมสายไฟกับ terminal ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะตัวนี้คือใช้สำหรับใช้ย้ำระหว่างหางปลากับสายไฟให้สองตัวเนี้ยยึดเข้าด้วยกันได้อย่างแน่นหนา
อ่าครับผม
ใช่เนี่ยแหละถึงต้องใช้คีมหางปลาในการใช้งานนั่นเองครับ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราเตรียมมาพูดในวันนี้ในเรื่องคีมนะครับ ถ้าหากข้อมูลที่ให้มาผิดหรือว่าไม่ครบก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากแชร์ความรู้กันก็สามารถคอมเมนต์ในด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงข้อติชมต่างๆ พวกเราก็จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปด้วย และสำหรับวันนี้ผมแชมป์iTOOLMart
ผมเติ้ลiTOOLMart
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม